ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะมีธงสามขานะครับ อ่าแล้วก็มีเขาเรียกเป็น tracking อ่าเป็นเป็น racing track ไม่ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเป็น racing track นิดนึงอะครับเหมือนเนี้ย พอดีมันเป็นสีดำ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับมีหมวกใหม่ลงนะครับ เป็นหมวกที่ทุกคนเฝ้ารอนะครับผมก็คือเป็น Arai iom TT สองพันยี่สิบ นะครับก็คือ delay มาแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับผมปกติจริงๆมันต้องมาช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ช่วงสิ้นเดือนถึงต้นเดือนมิถุนาเนี่ยแต่ว่ามัน delay มาเดือนหนึ่งเนื่องจาก สถานการณ์โควิดนะครับก็คือทางญี่ปุ่นเนี่ยผลิตไม่ทันจริงๆ แล้วก็เขาต้องผลิตส่งทั่วโลกแล้วก็ขายพร้อมๆกันนะครับวันนี้มาอยู่ในมือผมแล้วครับมาร่วมกัน unbox ร่วมๆกันเลยนะครับดูภาพจากอินเทอร์เน็ตไปแล้วว่ามันสวยงามมาก แต่ว่าวันนี้จะมาดูของจริงกันว่ามันสวยงามแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ กล่องอยู่ในมือผมแล้วนะครับกล่อง Arai ก็ความเป็น limited ไม่ได้ทำอะไรให้กล่องมันเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เขียน Arai อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี IOM TT สองพันยี่สิบ นะครับผมความ limited ของ Arai เนี่ยเขาไม่ได้มีการทำกล่องอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมเลย เพียงแค่ลวดลายมันเขาบอกว่า limited ก็คือ limited นะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับผม กล่องของ Arai ก็จะเล็กๆนี่ครับอ่าเราจะมาเริ่มเปิดกล่องเลยหลายคนอาจจะยังไม่เคยเปิดกล่อง Arai เลยนะครับผมมาก็มาเปิดร่วมกันให้ดู ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการ packaging ที่ค่อนข้าง ใส่ใจนะก็ในในกล่องมันก็จะมี bubble แบบเนี้ยอ่า bubble เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ตัวหนอนนะ แล้วก็มี แผ่นนี้รองมาอีกทีหนึ่งอ่าข้างๆมี bubble อีกนิดหน่อยนะครับก็คือการกระแทกมาค่อนข้างดีเลยครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้แค่นี้นะครับมีคู่มือกับแค่หมวกหนึ่งใบ ไม่มีอะไรเลยนะครับคู่มือของทาง Arai เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ อันนี้เอาไว้ถอดตัว wing หลังนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับแล้วข้างในก็เป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่น มีภาษาอังกฤษฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับอ่ะก็คร่าวๆครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นตัวหมวกอืมเราก็มาดูตัวหมวกตัวหมวกถุง Arai iom TT ก็เป็นถุงสีออกทาง เขียวขี้ม้าอ่อนๆเหมือนเดิมนะครับอ่าตัวนี้เขาก็จะมีเขียนว่าตัวนี้ เอส เอ็น ซี ตัวนี้เป็น structure โครงสร้างของทางอ่า Arai ตัวท็อปเขานะครับจริงๆตัวตัวท็อปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นวัสดุอะไรนะครับตัวนี้มันจะเขียนว่า structure nest composite นะครับผมอ่าก็อันนี้คร่าวๆฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป Arai อ่า Racing Specialist Made in Japan หมวก Arai นี่จะผลิตในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับอันนี้เราก็มาทำการ Unbox ร่วมกัน ปุ๊บ ทำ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  อึ๊บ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  สวยงามนะครับสำหรับ Arai iom TT สองพันยี่สิบ นะครับมาเป็นสีเงานะครับปีที่แล้วเป็นสีเขียวมะนาวแต่ว่าเป็นสีด้านนะครับก็หลายคนอาจจะไม่ชอบสีด้านนะครับผมก็ไปทำสีเงาให้ก็ได้รับ feedback มาอย่างดีตอนนี้ปีนี้ทำมาเป็นสีเงาแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆของหมวกแล้วกันหมวกนะครับตัวหมวกเนี่ยจะเป็นสีเงาแล้วก็เป็นสีลักษณะเหมือนสีทองนะครับแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเทาเมทัลลิกสลับกันนะครับรอบๆหมวกประมาณนี้เลย ให้ดูรอบๆหน่อย เผื่อชอบ ว้าวนะครับตัวสีเทาเมทัลลิกก็จะเป็นสีสไตล์ Arai นะครับก็จะเป็นสีเกล็ดนะครับแต่ว่าไม่ได้เกล็ดเยอะนะครับเกล็ดแบบบางคนก็ไม่ได้ชอบเกล็ดเยอะมันดูเวอร์เกินไปอันนี้ก็จะเป็นเกล็ดแบบสีมุกเหมือนสีรถยนต์นะครับ นี่ผมให้ดูคร่าวๆกันแล้วกัน เดี๋ยวมาอธิบายร่วมกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับว่าสีของหมวกเนี่ยมันบ่งบอกอะไรบ้างลวดลายต่างๆอ่ะ คร่าวๆนะครับตัว Arai ที ที สองพันยี่สิบ นะครับตัวหมวกเนี่ยก็คืออ่าออกแบบโดยเจ้าเดิมครับ Dury Performance นะครับก็คือเป็นคนที่ออกแบบให้กับหมวกทาง Arai ที่ทำกับในรายการ ที ที I L I L และมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกผมออกเสียงผิดนะครับนี่มันอ่านว่า Isle of Man ที ที สองพันสิบเก้า ไอ้สองพันยี่สิบ นะครับก็คือแต่ว่าหลายคนก็ผมพูด I L เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจผมก็ขออนุญาตเรียก Isle of Man หรือ IOM ที ที สองพันยี่สิบ แล้วกันนะครับผมก็ตัวนี้เป็น ไตเกเรียนนะครับธงสามขาเป็นสัญลักษณ์ของกกของเกาะ Isle of Man ที ที นะครับก็คือเกาะที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับเป็นเกาะที่เขาทำการแข่งขัน Isle of Man ที ที นะครับก็คือเป็นการปิดเกาะแข่งนะครับเป็นการปิดถนนทำเส้นทางต่างๆนะครับมีการวิ่งทำเขาแล้วก็วิ่งในเมืองด้วยนะครับที่มันดูโหดๆก็จะเป็นในเมืองนะครับที่เขามีการกั้นเส้นทางแล้วก็ถนนค่อนข้างแคบอะไรเงี้ยนะครับผม อ่าทางฝั่งนี้มันก็เขียนว่า Isle of Man นะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาที่มีอ่าแฟนเพจนะครับมาคอมเมนต์รอบที่แล้วนะครับตัวนี้อ่าอ่านว่า Ellan Vannin นะครับเป็นภาษา Manx ของชาวเกาะ Isle of Man นะครับก็คือหมายถึงเกาะ Isle of Man นั่นแหละครับก็คือเป็นเป็นสิ่งที่มาคู่กันโดยตลอดนะครับก็คืออันนี้เป็นคำว่า Isle of Man เป็นภาษาสากลเนอะแล้วก็ฝั่งนี้เป็น Ellan Vannin เนี่ยนะครับก็คือเป็นภาษาของเกาะชาวแม็กซ์นะครับแล้วก็เป็นแปลว่า Isle of Man เหมือนกันอันนี้ขอบคุณนะครับข้อมูลสำหรับทางบ้านนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะมีธงสามขานะครับ อ่าแล้วก็มีเขาเรียกเป็น tracking อ่าเป็นเป็น racing track ไม่ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเป็น racing track นิดนึงนะครับเหมือนเนี้ย พอดีมันเป็นสีดำอาจจะมองไม่เห็นเห็นไหมอ่าเห็นเห็นนี่นี่นี่เป็นรูป tracking ที่อยู่บนเกาะนะครับก็คือเป็นเส้นทางแข่งรถทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่หมวกไม่ว่าจะเป็นของตัวดูฮาน ที ที หรือ I O M T T รุ่นเก่าๆบางลายเนี่ยมันจะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเกาะที่นี่ แล้วก็ปีนี้มาทำมาในลายของสีทองแล้วก็สีแดงเพิ่มความหรูหราตัดกับ gunmetal นะครับตัวนี้ผมบางคนเรียกเทา metallic ของผมเรียก gunmetal ปกติ Arai ตรงนี้จะเป็นสีขาวโลโก้อันนี้เขาก็ทำเป็นสีเทานะครับให้มันกลืนกับตัวนี้ไม่ให้มันโดดออกมาเหมือนกันที่หน้าผากนะครับทำเป็นสีเทา ก็จะดูแตกตาแปลกตาไปจากตัวอ่า Arai iom T T ปีเก่าๆประมาณหนึ่งนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่า หมวกใบนี้ผ่าน Snail นะครับ อี ซี อี อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี นะครับหมวกศูนย์นะครับ Isle of Man Limited Edition ตัวนี้ได้มอกด้วยนะครับผมตรงนี้ด้านหลังนะครับมาดูกันชัดๆตรงนี้เป็น trophy ของรายการนี้ครับ trophy ถ้าบางคนไม่รู้จักมันก็คือเหมือนลูกอมอ๋อไม่ใช่นะครับมันคืออ่าถ้วยรางวัลที่ใครชนะการแข่งขันรายการนี้ก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับตัวนี้มี wing นะครับค่อนข้างสวยงามลายเส้นก็จะแบบออกแนวพุ่งๆไปด้านหลังเหมือนเดิมนะครับผมหลายคนถามว่าเอ๊ะตัวตารางด้านหลังหมากรุกด้านหลังที่เป็น check flag หายไปไหนนะครับอาจไม่ชอบเลยเขาก็มีเปลี่ยนบ้างครับตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ด้านบนเห็นไหม หลายคนอาจจะมองมองไม่ออกว่ามันเป็น check flag ไงมันมันมันแค่นี้เองเนี่ยดำขาว ดำขาวนี่อ่าไปอยู่ด้านล่างด้านหลังบ้างนะครับถ้าทำเหมือนเดิมทุกปีหลายคนก็เบื่อนะครับก็มีการสลับขึ้นไปบ้างนะครับปีนี้จริงๆเป็นที่น่าเสียใจจริงๆก็คือรายการ Isle of Man ที ที เนี่ยมัน ไม่ได้แข่งนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผมแต่ว่าทาง Arai เขาก็ได้สิทธิ์ แรกเป็นลิขสิทธิ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แล้วนะครับผลิตปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง สิบสอง แล้วมันมันครบรอบ สิบ ปีเมื่ออ่าสองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ สิบเก้า ปีนี้ ยี่สิบ ก็เป็นปีที่ สิบสอง แล้วเขายังได้สัญญาร่วมกับทางการแข่งขัน ที ที นะครับเพื่อที่จะผลิตหมวกประจำรายการออกมาทุกๆปีนะครับปีนี้ก็เพื่อไม่ให้การมีการสะดุดแม้ว่าการแข่งขันจะไม่ได้มีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าทาง Arai ก็ผลิตหมวกใบนี้ออกมาเพื่อให้สะสมกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว Arai เนี่ยเขาเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ได้สิทธิ์ในการผลิตหมวก Official Isle of Man ที ที นะครับผมก็หลายๆเจ้าเราอาจจะเคยเห็นหมวกยี่ห้ออื่นๆบ้างครับอาจจะเป็น เอ็ม ที อาจจะมีของ เอช เจ ซี อะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะไม่ได้เป็นทางการนะครับแต่ว่า Arai เป็นเจ้าเดียวที่สามารถใช้โลโก้นี้ได้ครับ ที ที อ่าเห็นไหม ที ที ถ้าใครเคยดูโลโก้ตัว ที ที อ่า IOM ที ที เนี่ยมันจะมี ที ที อย่างนี้ Monster ที ที เนี่ยอยู่บนนี้ซึ่งยี่ห้ออื่นไปดูครับไม่มีไม่มีโลโก้นี้ก็คือ Arai เป็นเจ้าเดียวที่ได้ใช้โลโก้นี้ยี่ห้ออื่นอาจจะมีแค่ตัวสามขาก็คือมันเป็นธงประจำประเทศเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีเป็นรายการแข่งอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น Official หมวกที่ใช้ในรายการแข่งนี้นะครับผมมาพูดถึงหมวกตัว นี้กันบ้างนะครับก็คือตัวนี้เป็น Limited ผลิตปีละครั้งเท่านั้นนะครับก็คืออ่าจะไม่ได้ผลิตเพิ่มสมมุติว่าปีหน้าเราจะมาหาหมวกใบนี้ก็คือต้องเป็นหมวกที่ผลิตจากปีนี้เท่านั้นจะผลิตเพิ่มอยากได้เพิ่มเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมซึ่งปีนี้ก็สั่งมาไม่เยอะนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเขาก็ผลิตได้น้อยลงอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็ ตัวหมวกเนี่ยราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็คือเป็นหมวก Limited ถ้าเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี ทั่วไปก็อยู่ สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็จะแพงกว่า สองพันห้าร้อย บาทก็คือเป็น Limited Edition นะครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวหมวกอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมเคยพูดไปในคลิปที่เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี ตัว Force Black ก็คือเป็นสีดำล้วนนะครับตอนนั้นเจาะลึกไปเลยวันนี้ก็จะมาเจาะลึกให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับตัวหมวกนะครับทำจากวัสดุวัสดุนะครับ พี บี เอส เอ็น ซี สอง ตะกี้ที่ตัวถุงอ่ะที่มันเขียนว่า เอส เอ็น ซี เนี่ยก็คือตัวเนี้ยมัน ทำมาจากตัวไฟเบอร์กลาสทั้งหมด สิบสาม ชั้นนะครับเป็น organic fiber เป็นไฟเบอร์ชนิดต่างๆมีความหนาแล้วก็ความแข็งแรงปกติถ้าเราเห็นหมวกตัวท็อปยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมันก็จะมีสัก สี่ ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้นอย่างมากครับตัวนี้ สิบสาม ชั้นนะครับมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นค่อนข้างดีอ่าตัวนี้หมวกแข็งมาก Arai เขาเคลมไว้ว่าหมวกเขาแข็งสุดๆไปเลยนะครับก็คืออ่าหลักการของ Arai เนี่ยเขาบอกว่าหมวกของเขาเนี่ยมันจะกลมเกลี้ยงนะครับแล้วก็การ safety เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงการที่ว่าจะปะทะเข้ามาโดยตรงปั้งนะครับแล้วก็รับหมวกเขารับไปเต็มๆนะคือแรงกระแทกเต็มๆเนี่ย Arai บอกว่ามันมันไม่ดีอ่ามันก็บอกว่าหมวกที่ดีมันต้องมีการฉลับนะครับคือเขาใช้คำว่า glance off นะครับชนปุ๊บให้กระจายแรงกระแทกออกไปข้างๆก็คือหมวกเนี่ยมันแข็งนะครับซับแรงได้ระดับหนึ่งข้างในมี อี พี เอส foam ซับแรงก่อนถึงหัวเรานะครับแต่ว่าเขาไม่อยากให้แรงทั้งหมดเนี่ยมันเข้ามาที่หัวโดยตรงเขาก็คือปึ้งปุ๊บมีกระแทกแรกนะครับแล้วก็ถ้าหมวกที่ฉลับได้เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องเป็นหมวกที่กลมเกลี้ยงแล้วก็แข็งซึ่งเป็นหลักการของ อาร์ เจ็ดสิบห้า ของตัว Arai นะครับก็คือมันสามารถฉลับได้อย่างง่ายเพราะว่าหมวกเขาแข็งมากนะครับถ้าเป็นหมวกที่มันไม่แข็งพอนะครับมันก็จะคือบุบแล้วก็เหมือนมีการแตกนิดๆ crack หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Arai เนี่ยเขาบอกว่าแข็งมากแทกปุ๊บฉลับออกแช่ปุ๊บไม่ว่าจะมาทางไหนมันกลมเกลี้ยงไปหมดเลยนะครับพวกส่วน part ต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่ติดกาวด้วย สาม เอ็ม เวลามันกระแทกแรงจริงๆมันอาจจะกระเด็นออกไปซึ่งตัวนี้มันทำให้หมวกของ Arai เนี่ยมันกลมเกลี้ยงได้ ได้สุดยอดไปเลยอ่ะ นะครับก็เรื่องของของเรื่องของ safety มั่นใจได้เลยนะครับเพราะตัวนี้ได้ผ่าน Snell นะครับ Snell นะครับอ่าซึ่งเป็นสถาบันของเรื่องของความปลอดภัยที่อ่ามาตรฐานตรวจเข้มสุดๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ อย่างที่สองนะครับหมวก Arai จุดเด่นของมันนะครับก็คือใส่สบายนะครับก็คือนวมภายในเนี่ยมีลักษณะออกแบบมาคล้ายๆกับมือมาโอบอุ้มแก้มเรานะครับใส่ปุ๊บทางเข้าของ Arai เนี่ยมันจะเล็กอ่ะจริงๆหัวผมเนี่ยใหญ่เท่านี้นะใหญ่กว่าตรงนี้แน่นอนใส่ไปเนี่ยมันเล็กก็จริงแต่พอเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนห่อห่อไว้ที่แก้มนะครับหมวก Arai เนี่ยจะไม่ได้บีบแก้มมากนะครับจะบีบประมาณหนึ่งถ้าไปเทียบกับพวกทาง Shark หรือ Shoei เนี่ยต้องบอกว่าทางนู้นนะบีบกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าทางเนี้ยจะใส่สบายยิ่งใส่ไปนานยิ่งสบายนะครับผมจะเห็นว่าหลายคนเอ๊ะบอกทำไมทรงโบลงโบราณลายก็งั้นๆนะแล้วก็ รูปทรงไม่ได้มีการพัฒนงพัฒนาอะไรเลยทำไมขายดีจังวะคนใครๆก็ใส่ใครๆก็ใส่อะไรอยากจบครบอะไรต้องบอกว่ามันใส่สบายจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของ Airflow ไม่ต้องห่วงครับ Arai มีช่องลมถึงสามช่องไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สามช่องด้านบนสามช่องหนึ่ง สอง สามนะครับมีหน้าผากอีกสองนะครับเนี่ยตรงนี้หน้าผากเนี่ยเปิดปิดได้นะครับ อ่าหน้าผากตรงนี้เปิดปิดได้ ก็มีหน้าผากอีกสองเป็นห้านะครับ มีปากอีกหนึ่งเป็นหกนะครับ ลมเข้าทั้งหมดหกช่องนะครับ ออกข้างหลังทั้งหมดสี่ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้อ่าสามสี่นะครับผม ก็คือลมเข้าตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยมันก็จะพาลัดความร้อนความชื้นตัวนี้มันจะเป็นแรมพอดีหมวกมันลวดลายค่อนข้างเยอะ เราจะไม่ค่อยเห็นแรมเนี่ยมันจะมีแรมเรียก ram air ตัวนี้ หลายคนเรียก diffuser นะครับ ก็คือแต่ว่าภาษาไทยก็เรียกแรมนะครับ ฝรั่งก็เรียก diffuser ตัวเนี้ยอ่าตัวเนี้ยรุ่น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี เนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่นเก่าๆ อย่างพวก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เนี่ยตัวนี้มันจะยาวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าซึ่งตัวเนี้ยมันจะสามารถรับลมได้มากขึ้นถึง สิบสี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ารับลมได้มากขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลมเนี่ยเข้ามาในหัวมากขึ้นทำให้เราหายใจรู้สึกไม่ร้อนไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็เรื่องนี้มันไม่ได้แค่เรื่องของการระบายอากาศอย่างเดียว ตัวนี้เป็นเรื่องของ aerodynamic ด้วย ตรงนี้เป็น diffuser คือมีการจัดเรียงกระแสลมต่างๆทำงานร่วมกับ air wing ข้างหลังนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้ทำให้หมวกนิ่งขึ้นนะครับ ก็คือลมมาปุ๊บแล้วดันออกไปเลยนะครับ จะไม่มาม้วนอยู่ด้านหลังทำให้เกิดการแดกการดึงทำให้หมวกต้านลมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้วิธีการปรับนะครับ มันจะเขียนว่า push forward to lower the wing นะครับ ก็คือใครที่ขี่สปอร์ตนะครับ ก็คือยกขึ้นเลยหมวกยกขึ้นได้เลยอย่างนี้ ยกขึ้นได้เลยนะครับ แต่เวลาเอาลงเขาบอกว่าให้กดไปข้างหน้าก่อน มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ กดไปข้างหน้านิดนึง แล้วค่อยๆเอาลง อ่าถ้าคาดังแก๊กๆเนี่ยผิดนะครับ ถ้ายกขึ้นแปลว่าหมวกขี่ท่าสปอร์ต ถ้าคุณเป็นขี่คนนั่งขี่หลังตรงขี่ naked ก็เอาลงนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ช่องลมเนี่ยเขาเปลี่ยนจากของเดิมให้เป็นสวิตช์อย่างนี้ ของเดิมมันจะเป็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ อันนี้ทำให้รับลมแล้วก็สามารถใช้ถุงมงถุงมือจับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ความทนทานมากขึ้น ช่องลมตรงคิ้วนี่ทำยังไง มันไปเข้าตรงไหนเนี่ย หลายคนสงสัยก็คือเปิดคิ้วขึ้นก่อนนะครับ อ่า มันจะไปเข้าตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เห็นไหม ที่บอกว่ามีข้างบนสาม ข้างล่างสอง ตรงนี้ ตรงนี้มันจะวิ่งมาอย่างนี้ครับ เข้าด้านข้าง ear ear pod ตรงนี้นะ เข้ามาแถวนี้ อ่า แล้วก็ไประบายออกแถวนี้ครับผม ซึ่งให้การระบายลม บางคนเขาบอกว่า เอ้ย มันร้อนแค่หัว มัน หลายหลายยี่ห้อเนี่ยมันมันพัดลมแค่ตรงนี้ ของ Arai มีไปด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อระบายอากาศด้านข้างนะครับ มิน่าหมวก Arai ถึงใส่แล้วสบายนะครับ ก็คือเข้าซ้ายออกนี้ไปออกด้านหลังนะครับผม ด้านบนก็ไปออกด้านหลังนี้อย่างนี้ ดันเข้าปิดนะครับ ดันออกเปิด อ่า ดันเข้าปิด ดันออกเปิด พอดีหมวกใบนี้มันค่อนข้างสีออกดำทึบนะครับ เราก็จะไม่เห็นกลไกต่างๆ มากมายเท่าไหร่ หมวกตัวนี้สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี ring อ่า ดี ดี ring นะครับ ก็คือปกติของหมวก racing นะครับ จริงๆมันมีตรงนี้ด้วยนะ ลมระบายออกเนี่ย ภายภายหัวเนี่ยออกออกตรงนี้ใช่ไหมครับ ออกข้างๆอีกที แล้วก็มาออกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือช่องลมหลังตะกี้ที่ผมบอกมี สี่ จุดไม่ใช่ครับ มี ห้า จุดนะครับ ก็เยอะมากทีเดียวนะครับ ตัว Arai เนี่ยกลไกของชิวตัวนี้อ่าตัวนี้ จากเดิมใครใช้ตัวเก่าอยู่ตัวนี้มีการพัฒนาใหม่นะครับดันขึ้นหนึ่งทีแล้วก็ควักนะครับตัวนี้เขาบอกว่ายืมฟังก์ชันมาจากหมวก เอฟ วัน นะครับก็คือให้มีความเขาเรียกอะไร racing เนี่ยมันต้องการที่แบบปิดให้สนิทจริงๆนะครับแล้วก็วิธีการเปิดก็จะง่ายนะครับหลายของเดิมเนี่ยมันจะงัดเงดอะไรเงี้ยอันนี้มันจะมีดันขึ้นเลยแล้วก็งัดนิดเดียวเปิดปิดง่ายนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แล้วก็คร่าวๆนะครับก็หมวก Arai เนี่ยสวยนะครับหมวก ที ที ผมก็พูดพูดไปเรื่อยเนาะ เอาเป็นว่าให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาลองสวมใส่ให้ดูนะครับว่าหมวกไซส์ M ใบเนี้ย Arai หลายคนมีกังวลเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี้ยอย่างไซส์ M มันเขียนอยู่ หนึ่งพันหกร้อย กรัม หนึ่งพันหกร้อย กรัมเฮ้ยหลายคนบอกว่าหนักไหมหนักนะครับแต่ว่าถือก็หนักแต่ว่าเวลาใส่ไปบนหัวเนี่ยความสบายหลายๆอย่างเรื่องของ Arai เขาจะมีการออกแบบเรื่องของการถ่วงน้ำหนักลงจุดกลางคอนะครับก็คือหมวกมันกลมสั้นนะครับมันจะไม่ยื้อไปข้างหน้าน้ำหนักมันจะไม่ได้ลงมาแถวนี้มันจะไม่ได้ลงมาแถวนี้มันจะลงตรงกลางพอดีซึ่งมาลงมาที่คอโดยตรงเนี่ยมันก็จะไม่มีการรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันถ่วงหลังหรือถ่วงหน้าถ้ามีการถ่วงหลังหรือถ่วงหน้าเนี่ยจะทำให้รู้สึกเมื่อยคอนะครับซึ่งตัวนี้ไม่เป็นนะครับซึ่งตัวนี้น้ำหนักโลหกก็จริงแต่ว่าการเรื่องของการตัดลมการลู่ลมหมวกมันกลมเกลี้ยงเนี่ยหมวกมันไม่มีการแบบดึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ลดภาระของกล้ามเนื้อได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือมันใส่สบายแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงตัวนี้ใช้ไฟเบอร์กลาสอย่าลืมนะครับใช้ถึงสิบสามชั้นนะครับน้ำหนัก หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยก็ถือว่าเบาแล้วเพราะว่าปกติหมวกห้าชั้นเนี่ยจะหนักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับซึ่งห้าชั้นคูณสองก็ยังแค่สิบชั้นนะครับก็ต้องหนักไปถึงสองโลกว่าแต่ว่า Arai เนี่ยสามารถทำหมวกที่มี ชั้นของเปลือกหมวกถึงสิบสามชั้นเนี่ยให้หนักเพียงโลหกเนี่ยถือว่าเป็นหมวกที่คุณภาพเยี่ยมไปเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่เลยดีกว่านะครับผม ตัวหมวก Arai เนี่ยก็คือออกแบบนะครับสำหรับคนสวมใส่แว่นตาเรียบร้อยตรงช่วงขาเนี่ยจะเว้านะครับแล้วก็ในนวมของ Arai เนี่ยมันจะมี ช่องสำหรับติดตั้งหูฟังบลูทูธเรียบร้อยใครที่ จะซื้อหมวกแล้วไปติดตั้งบลูทูธก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว จริงๆไปๆมาๆคลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงลวดลายเท่าไหร่เป็นพูดถึงลวดลายแค่ part แรกนะครับแล้วก็ มาพูดถึงฟังก์ชันต่างๆของหมวก อันนี้หมวกม่วงบล็อกมาใหม่นะครับสีเขียวนะครับสวยงามนะครับไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับอันนี้ ลองลองสวมใส่นะครับ อืม ทางเข้าอาจจะดูเหมือนใส่ยากนะครับแต่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เวลาพูดเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าพูดสบายกว่าหมวกยี่ห้ออื่นขึ้นเยอะแล้วก็ยิ่งใส่ไปนานๆเนี่ยนวมมันจะค่อยๆซับเขาเรียกอะไรนะ ค่อยๆขยายตามรูปหน้าของเรานะอันนี้ใส่แว่น ง่ายโอ้โหเข้าปึ๊ดเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวปิดฟิวลง ผมให้ดูหมวกรอบๆแล้วกันนะครับผม กลิ่นหมวกข้างในหอมจริงเลยหมวกใหม่นะ อ่า ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการสวมใส่หมวกก็หมวกใบนี้นะครับก็ไม่ได้มาพร้อมชิลหรือหมวกเหมือนเหมือนหมวกยี่ห้ออื่นที่มันมีแถมชิลแต่ว่าก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับหมวกที่ผมตอนนี้ผมมีลองลองไปถ่ายดูก็เป็นตัวหมวกตัว Extra สีแดงนะครับเข้ากับตัวนี้สุดๆไปเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมแล้วก็ของตัว Official ก็จะใส่ชิลดำชิลดำที่ร้านก็มีอ่าถ้าเป็นหมวก X อ่าตัวชิลประหลอด Extra ก็อยู่ สามพันห้าร้อย นะครับของผมก็มีของ Arai ด้วยเป็นสีทองจะสว่างกว่าหน่อยก็ สามพันห้าร้อย เท่ากันจะสีจะไม่ได้ออกแดงแต่ว่า Extra จะออกแดงนะครับแล้วก็มีสีดำ Smoke นะครับ สองพันหนึ่ง นะครับก็สามารถซื้อเพิ่มได้เข้ากับหมวกใบนี้ได้เลยนะครับผม ก็คร่าวๆครับสำหรับการรีวิวหมวกกันน็อค Arai iom TT สองพันยี่สิบ นะครับสองพันยี่สิบ นะครับก็เป็นหมวกที่น่าสะสมอีกหนึ่งใบอ่าถ้าใครเป็นแฟนๆ Arai นะครับก็ต้องมีสักใบหนึ่งแล้วครับผมว่านะครับผมก็ซื้อหมวกที่ร้านวันนี้ก็เป็นหมวกศูนย์แท้นะครับรับประกันศูนย์ โดย Arai Thailand นะครับสามารถเบิกอะไรได้ทุกชิ้นนะครับแล้วก็หมวกมีอมอกถูกต้องนำเข้าถูกต้องเสียภาษีถูกต้องนะครับก็ถ้าใครอยากสนับสนุนของแท้ก็เชิญที่ร้านได้เลยนะครับตอนนี้หมวกมีเข้ามาไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นะครับครบทุกไซส์เลยนะครับมีอยู่ประมาณนึงนะครับตอนนี้ก็มีจองแล้วก็ เตรียมนำส่งทุกลูกค้าแล้วประมาณหนึ่งแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้จับจองก็สามารถจองวันนี้ได้เลยนะครับผมถ้าใคร อยากจะผ่อนนะครับมีบัตรเครดิตนะครับก็สามารถผ่อนได้โดยที่ผ่าน Shopee นะครับมีบัตรเครดิตนะครับกสิกรกรุงไทยกรุงเทพแล้วก็ตอนนี้มีกรุงศรีและกรุงศรีในเครือรวมถึงกรุงศรี First Choice ที่เป็นบัตรเครดิตนะครับสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะครับก็ตกเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมยังไงก็ขอฝากหมวก Arai ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบอ่าคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ